โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดตราอาจารย์แต่ละสำนักมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของคู่โต๊ดบน ใบนี้เป็นของเก่านะครับเป็นของงวดที่แล้วงวดที่แล้วคู่โต๊ดบนให้มามีห้าศูนย์กับห้าเจ็ด ห้าศูนย์ก็เข้าตัวกลับสองตัวล่างนะครับ ให้มาเป็นคู่โต๊ดบนหรือว่าชุดสองตัวบนแต่งวดที่แล้วเข้าล่างนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่โต๊ดบนให้มามีเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะครับ ให้มาสองคู่หรือว่าสองชุดเหมือนเดิม ก็เป็นข้อมูลบนนะครับเป็นคู่โต๊ดบน ถ้าชอบก็กันไว้ทั้งบนล่างก็ได้นะครับเผื่อมาล่างอีกเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลเป็นทางของหนุ่มขอนแก่นนะครับ ทางช่องเราเพิ่งนำมาลงครั้งแรกนะครับ สำหรับหนุ่มขอนแก่นก็นี้นะครับให้ชุดสองตัวบนมา มีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สองสี่ สี่แปด และศูนย์แปดนะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ก็จะมีหกศูนย์ หกห้า หกแปด หกเก้า สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า และเก้าศูนย์นะครับ และก็ให้ชุดเบิ้ลมาสองชุดนะครับเบิ้ลบนให้มาเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เบิ้ลล่างให้มาเบิ้ลหกหกนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีสองหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งหก และสองศูนย์แปดนะครับ หนุ่มขอนแก่นทางช่องเราเพิ่งนำมาลงครั้งแรกนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ดูเล่นๆไปก่อนนะครับเผื่อเข้างวดนี้งวดหน้าค่อยตามก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะครับ งวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับให้มามีห้าศูนย์แต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับสองตัวล่าง สำหรับงวดนี้นะครับมิสเตอร์บอลให้ชุดสองตัวมา มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า ห้าสาม หกสามและสองสามนะครับ ก็มีทั้งหมดสิบสองคู่หรือว่าสิบสองหางนะครับ ชุดจอเด่นนะครับแยกออกมาจาก สิบสองหางหรือว่าสิบสองคู่นะครับ ก็จะมีสองศูนย์ ห้าเก้า หกเก้าและหกศูนย์นะครับเป็นชุดเด่นชุดเน้น ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของบ้านไผ่ เมืองพลนะครับ บ้านไผ่ เมืองพลก็หลุดหลายงวดแล้วนะครับยังไม่เข้า เผื่องวดนี้เข้านะครับ สำหรับงวดนี้บ้านไผ่ เมืองพลให้ชุดสองตัวมา มีหนึ่งสาม สองสาม ห้าสาม หกสาม หนึ่งสี่ สองสี่ ห้าสี่และหกสี่นะครับ ให้มาแปดคู่หรือว่าแปดชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ